ยาบาล มันเลื้อยไปรอบๆโรงพยาบาล มันพุ่งเข้าไปในโรงพยาบาลด้วยปากที่ใหญ่ คนในโรงพยาบาลเห็นดังนั้นต่างตกใจแล้วรีบหนี ไม่กี่นาทีโรงพยาบาลก็พังลง มีคนในห้องใต้ดินบางคนที่วิ่งขึ้นรถ เมื่อมองไปยังสิ่งที่อยู่ข้างหลัง ใครต่างก็ไม่กล้ามองสิ่งนั้นซ้ำสอง ทำได้แค่ตกใจกลัวแล้วขับรถหนีออกมาเหมือนเฮอริเคน สิ่งที่ไม่คาดคิดคือ แค่มันมองเห็นพวกเขา ทั้งสองฝ่ายต่างไล่ล่ากันในโรงรถใต้ดินจนสุดทาง แม้ร่างกายของมันจะใหญ่โต แต่กลับเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็ว เขาเคลื่อนไหวเหมือนงูที่อยู่ในโรงรถใต้ดิน ชนกับตึกก็ไม่ได้รับบาดเจ็บ จนกระทั่งมันมาถึงที่ถนน ตอนนั้นเองที่ทุกคนเห็นว่ามันมีลักษณะยังไง มันคือราชางูเหลือม สายตาราชางูเหลือมสอดส่องไปตามทาง ไล่ตามถนนใหญ่ สิ่งก่อสร้างบนถนนทั้งหมดถูกมันทำลายทิ้ง มันคำรามด้วยความโกรธ ผู้คนต่างวิ่งหนีด้วยความตกใจ รถคันหนึ่งผ่านมาก็ถูกมันกัดเข้าปาก อยากรู้ว่าปากมันใหญ่แค่ไหน จากนั้นรถก็ถูกมันทุบแล้วกระแทกห่างออกไปหลายร้อยเมตร คนข้างในตายทันที ตอนนั้นเองที่ตำรวจตระหนักถึงอันตรายของสัตว์ประหลาด ส่งรถตำรวจไปที่เกิดเหตุ ตำรวจยิงไปที่ราชางู แต่ปืนในมือตำรวจไม่มีผลกับราชางู ตำรวจกลุ่มหนึ่งถูกราชางูโจมตี ตอนนี้ในเมืองวุ่นวายอย่างมาก ราชางูเริ่มทำลายสิ่งต่างๆในเมือง อาละวาดระเบิดรถทุกคันบนถนน ใครวิ่งได้ก็วิ่ง และสองคนที่วิ่งออกมาจากโรงพยาบาลก็มาถึงบนยอดตึกแล้ว พวกเขาวิ่งมาอย่างดาดฟ้าตึก เดิมทีคิดว่าบนดาดฟ้าที่ตึกใหญ่จะปลอดภัยที่สุด แต่แล้วราชางูก็ทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ มันเริ่มเลื้อยพันรอบๆตึกใหญ่ ค่อยๆเลื้อยมายังยอดตึกใหญ่ ทั้งสองคนเห็นว่าราชางูไล่ตามขึ้นมาแล้ว รีบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่ชั้นดาดฟ้าเพื่อหลบหนี แต่พวกเขาไม่คิดว่า แค่บินขึ้นมาเพียงพริบตา งูยักษ์ก็กัดเฮลิคอปเตอร์ไว้ เฮลิคอปเตอร์เริ่มสั่นกำลังจะตก ทั้งสองจึงรีบโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ใช้เวลาไม่นาน ราชางูทำลายเฮลิคอปเตอร์จนตกลงบนพื้นดิน เห็นแล้วว่าหนีไม่พ้น ราชางูจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่ดุร้าย ทันใดนั้นเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพก็มาถึง เครื่องบินทหารสี่ลำโจมตีราชางูอย่างดุเดือด ราชางูรับรู้ถึงภัยคุกคามครั้งใหญ่ มันจึงคิดจะกับเครื่องบินพวกนี้ แต่พวกเขาปราดเปรียวทำให้ราชางูกลับไม่ถึง กองทหารยิงขีปนาวุธออกไป ราชางูโดนโจมตีจนล้มลง ราชางูขนาดใหญ่ตกลงมาจากตึกสูง ตกลงบนพื้นอย่างแรง ราชางูตายหรือยัง ยังไม่ตาย มันส่งเสียงร้องเรียกซอดินมามากมายจากที่ไกล ผู้คน